ลนสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง BOSSGAME TV นะครับผม วันนี้ผมมาเล่นเกมกับเพื่อนนะฮะทักทายหน่อยแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เรามาเริ่มเลยดีกว่า ขี้เกียจพูดมากไป
ใช่แล้วเอาละครับคุณบอสคุณจะไปลงที่ไหนครับ
ผมยังไม่มาเลยครับยังยังอยู่ในหน้าหน้าโหลดอยู่เลยครับ
อ๋อครับผมแล้วคุณนึกในใจหรือเปล่าว่าอยากลงที่ไหน
นึกในใจยังไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นสถานที่อะไร
อ๋อ
รู้แค่ว่ามันโหลดอยู่นะ ที่ไหนเหรอเติ้ล
นี่ครับผม
งั้นงั้นงั้น เพราะว่าเราเปิดโหมดแบบสุ่มโอ้ยแมปไทยวะ ลงไหนดีวะ เอาเดี๋ยว กูปรับเป็นโหมดไอ้นี่ไม่ใช่เหรอมุมมองบุคคลที่หนึ่งนี่
ไม่เป็นไรเราจะมาหัดเล่น
เอ๊ะ หนึ่งหรือสามวะ
ที พี พี กัน
โอเค กูจำได้ว่ากูปรับมุมมองแล้วนี่ อ่า ลงไหนดีเติ้ล
อ่า ลง พาราไดซ์ไหมฮะ
อะไร
พาราไดซ์รีสอร์ทครับผมอยากเจอช้างฮะ
สนใจ มาร์กเลย
ใช่แล้วฮะมาไม่พอครับลง
นี่ ไง ลงเลย
ไปแล้ว พอด
ไม่พูดมากีปากเหม็น
ครับผมพอดีผมจะทำ challenge นะผมจะใช้ปืนพกทั้งเกมเลย
มันมันก็เหมือนกับคลิปที่แล้วที่กูเคยทำวะ เอ้ยเอ้ยแต่มึงอาจจะแม่นกว่ากูก็ได้นะ
ไม่ แตกต่างที่บอสเป็นคนเล่นไงแต่นี่ฝีมือของเพื่อนไง
เอ้ย กูเชื่อใจมึง เฮ้ยมีคนลงหนึ่ง
เฉพาะตอนลงใหม่
มีคนลงหนึ่งเหรอ
ๆใช่อ๋อลงหนึ่งเอ้ยปืนพกแล้วจังหวะเนี้ย
จังหวะนี้ปืนพกเหรอ เฮ้ยเอาไปเจอนี่ฮาเลยนะ
ครับ
เฮ้ยกระทะว่ะ
เดี๋ยวผมไม่ใส่หมวกด้วยไม่ไม่เอาไม่เอาอันนี้อันนี้ไม่เอาต้องใส่ต้องใส่ไม่งั้นตาย
มึง มึงจะเปรี้ยวเกินไปแล้วนะ
ผมไม่มีปืนพกเลยฮะ ที่จะเล่นปืนพกไม่มีให้ผมนะฮะ
เปรี้ยวเกินไปแล้วนะ
โอ้ผมเสียดายนะเนี่ยผมเดินผ่านปืนกลมาหลายรอบแล้วนะเนี่ย
ปืนกล
อ๋อนี่ลูกโม่ ผมใช้ก่อนลูกโม่นี่ผมใช้ไปก่อนฮะ
โอเคอ่ะ
เอ
เฮ้ยปรับมุมมองเลย
อุ้ยมีคน
บนมีเหรอ
ผม ผมไม่พยองฮะ
ก็มาเลยครับ
โอ้
อยากใส่เดียวครับอย่า
ใช่ฮะ บอกว่า
โชว์ดิ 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 สักคิวหนึ่งอะสักคิวหนึ่ง
นี
ไปเลย นี่ส่วยว่ะเย็ดแม่เข้าหัว
เข้าหัวเลยโอ้โห โอ้โห
เข้าหัวเว้ย
ผมบอกแล้วไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
ดี headshot ครับ
หล่อเช
กดแตกด้วยฮะประเด็น โอ้ยผมอยากได้ปืนพกปืนใหม่อ่ะ
ไม่มี อืม ลูกซอง อย่าไปหยองกับมันนะ
คุณช่วยหาปืนพกให้ผมหน่อยฮะ
ได้ครับ
เก็บกองฮะไม่เก็บไม่ได้
อยากได้ปืนพกแบบไหนครับ
เอาแบบดีๆครับไม่แบบยิงทีละนัดอย่างเงี้ยผมเสียวชิบหายแล้ว
ไม่ดีใช่ไหมครับจริงๆนะเฮ้ย
เฮ้ยเสียงคนเดิน
เฮ้ย คนเหรอ โอ๊ย เอาดิ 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 ยิงอะไรวะ ปืนกลเหรอ ปืนกลคิดว่าเฟี้ยวเหรอแม่เล่นทีเผลออะไรนี่หว่า
ไม่เท่าไหร่เลย
มันเล่นทีเผลอวะเติ้ลเอาไงวะ
ใช่อย่างนี้ต้องต้องฆ่าแบบ
อย่างนี้มันต้องซ้ำว่ะ
ใช่ อีกกำหมัดแล้วเนี่ย
อย่างนี้มันต้องซ้ำว่ะ
แล้วเนี่ย เนี่ยผมกำหมัดแล้วนะ
ได้สิเติ้ลกูขอหน่อย
วิ โอ้โห
อุ้ยหล่อเท่เลย
ใช่ฮะอุ้ยเขาไม่มีเฮ้ยเขามีเข็มนะเข็ม
แม่เขาเล่นผมกับผมทีเผลอคิดว่าไงครับ
เขาแม่งนิสัยโอ้
เฮ้ยมันมาแล้วว่ะ เฮ้ยมันมาว่ะเพื่อนมันมาช่วยว่ะ
นิสัยแย่นะ
แม่แย่ว่ะ แย่เลยนี่
ท้าทายตัวเองระดับสูง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเติ้ล เข้าหัวแย่ว่ะ ตายเลยนี่
อยู่นิ่งๆอย่างนี้ก็ตายดิครับ
นิ่งเลย
นิ่งสนิทเลยอะคราวนี้นิ่งเลย
โอ้ยนิ่งเลยคูณสี่มาเลยกระสุนแน่
นายตำรวจโอ้ยอาจจะได้แชมป์ก็ได้นะ
เฮ้ย เฮ้ยอย่าพูดเป็นลางสิ มันอาจจะเป็นจริงก็ได้
อ๋อ โอ้ยมันเป็นอยู่แล้ว
แม่ ไอ้ศพเมื่อกี้ยังเก็บของยังไม่ครบเลยได้ยินเสียงปืนก็เลยกังวล
ใช่ แต่ผมว่าผมอยากได้ปืนพกปืนใหม่อ่ะผมไม่อยากได้ปืนลูกโม่แล้วฮะ
ไอ้ไอ้นั่นนะมันยิงเกาะกูแตกเลย
แม่งทีเสียวได้ ผมเจอคุณหกฮะคุณบอส
หาคูณหกขอ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยกูไปแล้ว
เฮ้ย นิ่งเลย
เฮ้ยนิ่งเลย
นิ่งเลย
ไม่เห็นจะเท่าไหร่เลย
จอก
เฮ้ย
ว่าไงแบบยิงยิงเข้าหัวแล้วมันไม่เข้าให้อะ
<laughs> ลองต้องมาแล้ว challenge แบบนี้มันมาเยวเหรอ มันจะมาแบบนี้ช่องกูเยวเหรอ
นี่
โอ้ย
โอ้โหเสียดายปืนหรอไม่
ไม่ต้องยับยั้งมันเข้าไว้ให้เติ้ล
ใช่เราจะมีความโลภมากเราจะเป็น police
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ ไม่น่าเชื่อเลยนะ
เบิร์ดแฟตผมจะไม่เก็บไปละ
มันของเทเลยนี่หว่า
ไม่แล้ว นี่
อืม
ไอ้แล้ว ตำแหน่งมันอยู่กับข้าแล้วมันไม่สามารถไปไหนได้ เพราะผมเจอ
เฮ้ยขอขอขอชิ้นนี้
ได้เลยฮะ
สวย
ไม่มีอะไรแล้วนะ
ระเบิด โอเคไปเอายาเปล่า
เฮ้ยไม่เป็นไรผม ไม่ต้องการยาเยอะฮะ
มึงเลือดนักสู้แท้วะ
ใช่ฮะ
โอ้ยเฮีย
อุ้ย
ใครยิง ที่ไหนวะ อยู่ไหนวะเติ้ลเอ้าไอ้เหี้ยอยู่หลัง
หลังหลังกำแพงฮะ
แม่งหลังกำแพงโอ้ยไอ้สัตว์
โอ้
หันไปแวบแรกมันไม่เจออยู่มันอยู่หลังกำแพงแวบแรกมันไม่เจอเลยนี่สงสัยต้องให้คุณแบกแล้วอ่ะ
นี่ ใช่ แต่เมื่อกี้มันนิ่งเลยนะ
มันนิ่งนะเมื่อกี้
นิ่งเลย
ไปเลย
ไปแล้วไม่กลับมาด้วยนะ
เฮ้ย ปืนพกคิดว่าเฟี้ยวแต่มันก็เฟี้ยวไปหลายนัดแล้วนะเมื่อกี้
ใช่ฮะโอ้ยต้องพยองอะหกศพนี้
มันเล่นผมทีเผลอเลยอะ ไอไอคนเมื่อกี้มันเล่นผมทีเผลอคิดว่าไงว่าคุณเติ้ล
โอ้แม่งอภัยให้ไม่ได้นะเป็นผมเนี่ย
เฮ้ย
แต่ผมเสียนะผมใช้แต่ปืนปืนเนี้ย
เฮ้ยอย่าไปหยองเอากระทะไป
เออกับท้ากันไง
กระทะกันหลังไงเออ
โอ้พี่นี่ยอดเลยฮะ
โอ้เลโซเลโซเรียกเลยกูเนี่ย
ไม่มีบอก เออ
ไอ้แม่งมาทุกคลิปเลย
ปกติเขาให้เดินออกในโซนนี้เดินเข้าไปเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ยเราอย่าไปกลัวดิวะ
โอ้ยพี่อย่างนี้ต้องขึ้นรถแล้วพี่บอส
ขึ้นรถเลยเหรอ ขึ้นรถแล้วรับด้วย ปกติต้องวิ่งออกแต่พวกกูวิ่งเข้าคือเฮีย
เฮ้ยรถไม่มีนะ
เอ้ยแล้วเราก็อยู่กลางวงน่ะ
วายเลดโซน
ว้าว
ไปท่าผา อุ้ย
เฮ้ย
โน อยากเข้าหัวเลดโซนอยากอยากให้เข้าหัวจังเลย
อย่าเข้าจริงนี่ฮานะ หัวต้องแตกนะ
อุ้ย ไม่มีคนยิง
มีเหรอ
ได้ฮะ คุณร้อง เฮ้ยไม่ได้แล้วศพนี้
ไม่ได้ไม่ได้
ศพนี้มันต้องอยู่ในคอลเลกชันไง
เฮ้ย
ไม่ได้ฆ่าแบบแค่ฆ่าแบบปกติไม่ได้ฮะ
ต้องใช้กระทะไล่เลยเหรอ
ดูดูแชท นี่
อุ้ยน่าสนใจ เฮ้ยเฮ้ยมันมาอีกว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
เอาไงวะเอาไงวะ คุณเต้ยคิดว่าไงครับ
ไม่น่านะ อยู่ไหนฮะ เฮ้ย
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 โอ้ย
เฮ้ย
จริงคุณบอส นี
เว้ย
่
เฮ้ยขอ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 สมนี้ขอสมนี้ขอ
หัวไง โอ้
เอ้ยมีอะไรบ้างวะเอ้ยที่
คุณแม่งสุดหล่อเท่เลย
ที่กันดีดขอแล้วกัน <laughs> ที่กันดีดกูขอแล้วกันยิงยิงคุมปืนไม่ค่อยนิ่งอยู่
เฮ้ยแต่ว่าแมตช์นี้ไม่มีปืนพกไม่ใช่เหรอคุณบอส
เอ้ย กูยังหาปืนพกยังไม่ได้เลยสักกระบอกเนี่ย
มีแต่ลูกโม่ แล้วมีแต่ลูกโม่ป่าวะแมตช์เนี้ย
เฮ้ย กูอยากจะได้ชาร์จกับมึงนะกูยังไม่เจอปืนพกเลย
นี่เป็นไปหน้าตัวมา ราคาคุณบอส
ฮะคาเฮ้ยขาเก้าแปดแม่ คิดว่าไงวะคุณเติ้ล
พกของฉัน สองรอบแล้วนะเลโตนเนี่ย
เฮ้ยตัวเลขชั้นดีเลยอะกูน่ะ
อ้าว
อะไรเหรอ
เจอแล้วฮะเจอแล้วฮะอุ้ย
เจอแล้วเหรอ
เปลี่ยนจากโม่เลยฮะเปลี่ยนอย่างไวเลย
ลูก ขอด้วย
ได้ว้าว
ว้าว ใครวะใครวะใครวะ
ใครใครนะอย่าให้รู้นะ
ขอลูกโม่บ้างละกันนะ อยากเป็นอิทธิฤทธิ์ด้วย
<laughs> ไม่มีอะไรเลยนะไม่มีเก็บทรงเก็บเสียงเลยนะ
ช่างมัน
ของไม่ ของไม่เต็มไม่เล่นนะ อันตราย
อันตรายลูกโม่อันตรายนะ
แล้วโอ้เมื่อกี้นี้
โดนทีก็หัวแตกได้นะ
แล้ว ถ้ากูโดนเลสโซนกูเฮ้
เอ้แต่ว่าเรายิงแรงยากหน่อยนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยิงมันเลย
อุ้ย
อ๋อเฮ้ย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  กระโดดยิง
อ้าว โป้ง
ร้อย
<laughs> น็อกไปสิ
ร้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอีกเหรอมีอีกเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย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 กูว่าไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยหลังนี้หลังนี้หลังนี้
ใช่แล้วว่าไม่ใช่แล้ว
แน
เฮ้ย่แน่สัตว์
จอบบอกจริง
มันมีแค่นี้เองเหรอ ไอ้เหี้ยแล้วลูกโม่แม่งรีกระสุนยังช้าเลย
โอ้ อะไรกันเนี่ย challenge อะไรกันเนี่ย
<laughs> มึงเอา challenge อะไรมาแปลกๆวันนี้อ่ะ
เล่นธรรมดาคิดว่าไม่เปรี้ยว
ไม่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 เรามึงลูกโม่กูกูค้าเก้าแปดว่ะเอาดิ
เออใช่แล้ว
เฮ้ย
ต้องกินแล้วครับ
ต้องต้องมาแล้วลูกโม่เฮ้ยมึงปืนพกกูค้าเก้าแปดอ่ะเฮ้ย
เอา
คิดไงวะ
ครับ
มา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  มากำลังไปกำลังไป
ที่บอส
เฮ้ยตุ๊กตุ๊กว่ะรถในตำนานเลยนะ
ใช่ โอ้รถของจอห์นวิกไงล่ะ
เฮ้ย
ก็มั่วไปทั่วเลย
A few moments later.
ไม่มีอะไรเลยนะ
มัน มันไม่มีคนเลยเหรอแล้วว่าเรายิงตายไปแล้ว
ใช่ ใช่
<laughs> มึงฆ่าไปกี่ตัวแล้ววะกูเพิ่งฆ่าได้แค่ตัวเดียวเองอะนะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลังหลังกูหลังกูไอ้เหี้ยหลังกู อุ้ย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 ยาก่อนไอ้เหี้ยกูจะตายแล้ว
รถตุ๊กๆสยามไปเร็ว เชี่ยแม่งน่ากลัวจังวะ แม่งยิงน่ากลัวจังวะ
โอ้ยเหี้ย แม่งเอาซะหืม อุ้ยเฉียวว่ะ อย่าไอสัตว์อย่า อย่าเปรี้ยวตีนไอ้เหี้ย
คุณบอสคุณได้ช่วยชีวิตผมไว้
มึงอย่าเปรี้ยวตีนไอ้เหี้ย
ผมจะให้ของตอบแทนคุณด้วยการเอาเก็บ
โอ้ โห โห
เสียง
คุณได้ยินเสียงอะไรไหมครับ อยากได้ที่เก็บเสียงขอ ขาก็แปดเหลือเกิน
อ่าได้ฮะผมจัดให้ นี่เอาไปเลยฮะคุณบอส
เฮ้ย เฮ้ยมีเหรอ อุ้ย อุ้ยสวยดิ
ลูกสยามมาต้องจับแล้ว
ไป
เอาเฮ้ย
โอ้เฮ้ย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  อย่านะอย่านะ
วิ่งไปดีกว่าฮะ
กูออกไม่ได้เต้น
โน กำลังจะโดนวงตายเหรอ
เฮ้ยกูออกไม่ได้จริงๆจริงกูจริงจัง เฮ้ยกูออกไม่ได้เต้น
โน
เฮ้ย
โน อ่าเออให้คุณบอส
เฮ้ยได้แล้วเฮ้ยเออจริงด้วย
ไม่ได้แดกผมหรอก
เนี่ย โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ยกูเพิ่งนึกได้
เกือบแล้วฮะคุณบอส
อุ้ย อุ้ย
เดี๋ยวได้คุยกับเราประมงแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยกูลืมไปว่ามันเปลี่ยนมีเปลี่ยนที่นั่งได้ อุ้ย อุ้ยแต่กูจะอืมอะไรอะอะไรอะ
อืม วงก็เจ็บกันนะเนี่ย
โอ้เจ็บนะ <laughs> ตั้งแต่ตั้งแต่รถแล้วนะ
บอกว่าผมไม่มียาแล้วนี่คือเข็มฉีดยาเข็มสุดท้ายที่ผมฉีด
เดี๋ยวให้คุณเองครับผมผมยาวเก็บไว้ตุนเยอะเลย
ได้ฮะ เสียวโดนยิงหัว
เฮ
โดน้โดนเยียดหัว
ย ขาเก้าแปดกูพร้อม โอ้โห แป๊บนึงนะ
ฉันไม่ได้ตามฉันไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหม
ไม่ได้หูฝาเลยสักนิด
มันมีคนอยู่ใกล้เราจริงๆด้วยนะ
เตรียมตัวล็อกหัว
อย่างนี้ต้องเพิ่มกระสุน
เหมือนเหมือนได้ยินฝั่งนู้นอ่ะ
นะฮะ
คิดไงว่า
ไม่มีอะไร
คุณเติ้ลคุณเติ้ลคิดว่าไงครับ คิดว่าเราจะซ่าเลยดีไหมครับ
โอ้ผม อุ้ย
อะไรฮะคนเหรอ
มันเกิดต่อหน้าเลย
เฮ้ย
คุณบอส กระบอกที่คุณต้องยอมรับมัน
เฮ้ย
นี่คือปืนพกในโลกอนาคตครับคุณบอส
เฮ้ย มาไอสัตว์กูไม่กลัวแล้ว อุ้ยเหี้ย
ปืนพกแห่งโลกอนาคตไงล่ะ
อุ้ย
จงจดจำไว้
กูมีกระสุนเปลี่ยนแล้ว
จดจำไว้ว่าก็ เก็บเสียงปืนพกแม่งหายากกว่า ปืนกลอีก
ไอ้เหี้ย
เช็ดเค
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเค
อืม
มีเจ็ดสิบเจ็ดนัด <laughs> โอเคคาเก้าแปดพร้อมปืนพกพร้อมทุกอย่างพร้อมมาเราลุยด้วยปืนพกกันดีกว่าไม่รู้กูจะเก็บปืนอื่นมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เออว่านะเราแคมป์อยู่ที่หลัง
<laughs> อ๋ออู้เฮ้ยครั้งนี้เราไม่เฟลอ่ะ
ไปแล้วฮะ
เฮ้ย
challenge นี่มันน่าทำน่าทำต่อ
น่าทำต่อยิ่งนัก <laughs> เฮ้ย
ต่อ
เฮ้ยเฮ้ย
ไหน ลองขึ้นไปบนบ้านเออเก็บเสียงที่เฟรี้ยวเลยนะ
เฮ้ยมันน่าจะมี red dot อะอยากได้ red dot ปิดประตูอันหน้ากูเฉยเลยไอ้สัตว์
เข้าบ้านใครให้ปิดประตูด้วย
เออแต่กูไม่ปิดไง เอาไปเลย
เออ
กูให้ red dot อันนั้นกูใช้ไม่ถนัดมันใหญ่อะ จะได้ red dot แบบแคบๆหน่อย
โอ้ไม่มีไม่มีเก็บเสียงเดี๋ยวเราเดินมาที่เดิมก่อน
เฮ้ยคน
หืม
อยู่หลังต้นไม้ ตอนนี้อยู่หลังหินแล้ว
อ๋อ เล็งหัว
โดนวะ โอ้ยอุ้ย
หายเลย
เฟี้ยวว่ะ
หายเลย
เฟี้ยวว่ะเฮ้ยมาโดดเฮ้ยเฮ้ยด้านด้านนี้มีมีไหม
ต้องบุกแล้วจังหวะนี้
มีวะ
ชาร์จครับจอห์นวิกวิ่งชาร์จ
ว้า
โอ้
ว เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ
เอามัน
พวกเราเฟี้ยวอ่ะเต้น
เฮ้ย ไม่จำเป็นเช่นยาอะไรที่เก็บ
เฮ้ยเราเราเฟี้ยวแล้วเต้น
ใช่ฮะอ่าเก็บ smoke ไง smoke weed every day
Smoke weed every day
แย่
เย้
ผมว่านะ
ไอ้เหี้ย
คุณบอสอยากแคมป์ที่ไหน
ได้หมดครับวันนี้
คุณบอส
<laughs> น่าสนน่ะ
เขากระโดดมาแล้วบอส
มาเขากระโดดแล้ว
หินนะตอนนี้เขาอยู่เป็นซินบ้าเนี่ยบอสมองขึ้นไปข้างบนสิบอส
อันแน่ อันแน่กูเห็นน่ะสองตัวนั่นน่ะ
เราจะค่อยๆฆ่าแบบทรมานในคุณบอส เรามาใกล้ๆแล้วยิงไง
เฮ้ยปืนพกเข้าชาร์จคิดว่าดีเหรอ
เฮ้ยคุณบอส ใจเย็นนะคุณบอส คุณบอสมีตัวเดินอ้อมนะคุณบอส ไม่อ้อมหรอกว่านะ เราไปกันดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วอ่ะ
คุณบอส
ไม่เต้น
ไอ้หน้า
ไอ้เหี้ย ไอ้ที่สาม เอ้ยไม่งบุกบุกบุกในป่าไอ้เหี้ยกูไม่เห็น
จบกัน
จบกันเนี่ย